ดีครับบรรยากาศครับ
ไป
บรรยากาศถูกต้อง
ไปปิ้งปิ้งก็แซ่บเลย
ปิ้งก็แซ่บกัน
ปิ้งกับป่น
ปลาคอมาตาย ปลาคอมาตาย
ไปทอดแหได้ป๋าเหมือนไปวิทย์บ่อ
เออ
มันได้เยอะเกิน
เออได้เยอะเกินความคาดหมาย
เออปานไปสาสั่งวะ
โอ้
เฮ้ยเกียร์
ซ้ำป่าครั้งเส้นทางเลย
มึงหักแค่เดียวข้อเท้าทับกันเลยเกียร์
บรรยากาศ
เฮ็ดที่เดียวลูก
ครับผม
อย่าลืมเด้อบัดนี้ วันที่11เด้อบัดนี้เฮาอยู่ใน
ไปหาปลามาครับไปขับ FC ครับ เลยนี่ไปหน่อยครับ ได้มาเยอะเลยครับผม
มองเฮามองตั้งใจคักๆแล้วล่ะบ่ได้ไปเด้อ วันที่11ได้ไปแท้บัดนี้
เต็ม อ๋อไม่ใช่ สวัสดีแม่น้อยจ๋า โอเค ดูครัว เฮ้ย
ครับ
เอ้ยมาฮะ มากับรถบัสเหรอ
ไม่ครับมากับป๋าอำนาจพอดีไปโดมเข้าโดมมา
อ๋อเหรอ
เลยไปมากับป๋าอำนาจก่อน
เหรอ
แล้วก็ดูว่าจะได้ขึ้นรถคันไหนเดี๋ยวรอดู
อีกทีนะ
ครับ น่าจะเป็นคันของพี่ดลหรือเปล่า
เอาแล้วไอ้พวกนั้น แอดมิน
ก็ยัง <laughs> เดี๋ยวรอคำตอบอีกทีหนึ่ง
วันนี้มาใช่ไหม
น่าจะไม่ได้มาแล้วมั้งครับ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่ายังไงเนาะครับ ผมยังให้คำตอบไม่ได้ก็ต้องรอ
อ๋อ อ๋อ
ให้มันชัดเจน
สองคนสองคน
ครับ <laughs> ครับเดี๋ยวผมไปเอาคน
โอเค โอเค แอดมินเนี่ย
น้ำมุงเลยอย่างนี้ น้ำมุงแบบปล่อยปลาเลย
แซม
ครับป๋าสวัสดีครับ
อย่าพูดให้ฟัง
ป๋ามด
สบายดีสวัสดีครับ
ป๋ามดสวัสดีครับทำไมมีผู้สาวล้อมรอบจังเลยนะ
โอ้
ฝากมาหอดหิวเขา
รับใช้เขาไงก็ล้อมรอบธรรมดาเขาไปด้วยไงแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลย
อะไรหอมแก้มอีแซมเหรอ
มึงจะหอมทำไม มึงอย่าเลยไอ้แซม <laughs> นี่ครับ บรรยากาศอ่ะ
กินข้าวค่ะ
เอาโอ้ยสวัสดีจ้าโอ้ยโอ้ยคนดังเสียการชัยมีคอนเทนต์หลายๆอย่างนะลงโพสต์ไปก็โอเคนะมันก็อย่างว่าเนาะ จิกจิกเล็บเจ็บเนื้อ มันก็ต้องมีบ้างอาวุธนะเอาไว้ใช้ ยามจำเป็น อย่าไปถึงว่าใช้หอกสตะลงหานะมันฆ่าชาละวันได้ถูกป่ะ
รีสอร์ทป๋ามดแอร์เย็นมากเลย
ใช่ไหม
ไม่ใช่ของผมของน้องเขา ของน้องเขา ของน้องเพชรพลอยเขา โอเคนะครับ
กินยังป๋า
ฮะ
กินยัง
เดี๋ยวสั่ง ผมเอานี่นะ เอา ผัดถั่วนะ โอ้สวัสดีสวัสดี <laughs> พ่อค้า
สวัสดีครับ
เลิศรสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม
ได้แล้วค่ะ
3 คน จะติดตามสาวน้อยเพชรแพงโปรโมทนะฮะแฟนคลับ FC เข้ามาถ้ามาหลังร้านก็มากินข้าวได้ครับ ครัวสุดยอดแล้วครับ อาหารอร่อยเลิศรส
มีของฝากด้วยแช่ไว้ก่อน
อะไรนะ
มีของฝากด้วย
โอ้ยขอบคุณมาก เรา
ขอทานหน่อยค่ะ
โอเคครับ หมูกรอบเลย นะ อ่ะเอา
สวัสดีค่ะ
เอาเนี่ย เครื่องในไก่จาน
แม่มีอะไรบ้าง
พริกแกงเครื่องในไก่นะ
เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมจานเดียว
มีอะไรบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีแอดเมียสวัสดีครับ สุดยอด
กินอีหยังมาเด่นคือบอกว่าวัดอยู่
ป๋ามดระวัง มอไซค์มาแล้ววูบปั๊บแม่งชนเต็นท์เลย
เข้าเต้นแล้วเลยขาดเลย
กระชากเลยผมกระชากขาไม่ทัน
อืม
แม่งเร่งไปพูดไปเลย
ไม่ใช่ใช่
มอไซค์ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้มันขับมาได้ไงมาหลังเต็นท์น่ะมันหนีใครมาไม่รู้ไม่รู้ไปลักของใครมาหรือเปล่า
ของเต้นตัวนี้ใช่ไหม
ตามไม่ทันวิ่งตามไม่ทันฮะ
ตรงนี้นะตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่คืนที่ไหนคืนไหนนะ
กรุงเทพอ่ะ
ที่ไหนไม่รู้
มองโรงเรียนกับแค่
มันมี เอาสวัสดีนี่พ่อของเปาวะ สวัสดีครับ
ป๋านอนไหน
ฮะ
มาจากนู่นเลยเหรอ
ไม่ มานอนระยอง
ระยอง
อืม
ออกมาระยองก็ไกลดิ
ชมพู่มาอย่าง
เอาเช้ามาแล้ว
มันจะไปขอยา
ยาอะไรนะ
ไม่ต้องวกลงไปละ
ยาหายใจไม่ออก
เหรอ
ขอให้เขาให้คนอื่นเขาหายใจไม่ออก
ขอให้ใคร เหรอ
ในวงนี้แหละ
อ๋อไปได้นะอยู่ที่รถอ่ะ
นอนอยู่ในรถเหรอ
อ่า
สั่งอะไร
สั่งข้าวสั่งข้าว คลิปแรกครับผม
โอ้ย
ใช่ครับถึงงาน
แซ่บอยู่เดี๋ยวเจ้าจะมาประเทศ
ของฝากครับ
ขอบคุณมากครับ
เอามาจากไอ้อะไรนะ ราศีสไลด์
ป๋าเอาคะน้าหรือกะเพรา
โอเค มากกะเพรากะเพรา
พี่เบิร์ดเปิดกินหน่อยอยากกินอ่ะ
พ่อเป็น หมูชิ้นบอก
อยากกินนะ
ได้
หมูชิ้นครับ กะเพราหมูชิ้น
นี่ครับบรรยากาศครับผม พริกแกงเหมือนเดิมทุกอย่างกินเหมือนเดิม เนี่ยของฟ้าปลอดโปร่งแล้วผมครับ นี่ครับปลอดโปร่งแล้ว ฝนตกตอนบ่ายตอนนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งไม่มีฝน แห้งแกงครับผมสบายสบาย บรรยากาศในครัวคือเป็นครัวของ เพื่อนเสี่ยวบอสนะฮะ ครัวอาหาร
เรื่อยเท่าใดก๋วยเตี๋ยวหนึ่งข้าวหนึ่งเอ้ยก๋วยเตี๋ยวสองข้าวหนึ่ง
นะครับ เสี่ยวบอส
ข้าวหนึ่ง
พ่อธรรมดาเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวพอน้ำถ้วยหนึ่ง กับผัดกะเพรา กะเพราหมูกรอบ
อ๋อ เดี๋ยว ไปเก็บ
มาใส่กางเกง
เอาไปเอาเลยเอาเลยเอาเลยขอบคุณมาก เอาเลย ของฝากครับผม ของฝาก ไปให้นางแกงนางฟ้ากิน บรรยากาศ แซม
ครับป๋า
สุดยอดเลยมึง
โอ้ย เต้นมึงเหรอเพื่อน
พี่เซมพี่เซ
เต้นมึงกูสำรวจแล้ว
ม
ไอ้ยาย ไอ้ยาย พ่อครัวก็เอามาฝากไง ร้อนตาล ร้อนตาลเนี่ย เอามาฝาก
ใครคะ
ครัวพ่อครัวแม่ครัว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ลงไปหมดแล้ว
ครัวไหนครัวไหน
ครัวละของเราไง เออก๋วยเตี๋ยวไง เออ โอเคนะครับ แซมอยู่งี้เหรอแซม
นี่ครับป๋า
โอเคเลย
ร้อนเอา
เออ
ขึ้นก่อน
ฝนไม่มีตก ฮะ อะไร เดี๋ยวผล เจ๊งใกล้ๆเอง โอเคครับแฟนคลับ FC ครับผม บรรยากาศครับผมเดี๋ยวขนของครับเนี่ยดูของครับผมเนี่ย เต็มเลยครับผม เอียดเลย สุดยอดเลยครับผม แก๊งนางฟ้าเนี่ยบรรยากาศทั่วไป อากาศสวยหรูท้องฟ้าปลอดโปร่งเวทีตั้งเรียบร้อย เรียนเชิญแฟนคลับ FC เข้ามา ดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม วันนี้เราแสดงเต็มที่เช้าครับผม สวัสดีครับบรรยากาศครับผม